ในครึ่งแรกของปีนี้ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าจีนมีมากกว่า สี่ล้านสามแสนหกหมื่น คน ขยายตัวมากกว่าระยะเดียวกันของปีที่แล้ว ห้าจุดสี่ เท่า ในช่วงเวลานี้ ชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจีน หรือว่านโยบายฟรีวีซ่าภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปยังประเทศที่สาม ขยายตัวมากขึ้น สี่ เท่า จากกว่า ห้าสิบ ประเทศ รวมถึงสหรัฐอเมริกา แคนาดา และอังกฤษ สามารถอยู่ในประเทศจีนได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่จำเป็นต้องทำวีซ่าเพื่ออยู่ในจีนในระยะสั้น เช่น การท่องเที่ยวและการเยือนเชิงพาณิชย์ สัมผัสวัฒนธรรมจีน สำรวจถนนและแหล่งท่องเที่ยวของจีน นอกจากเพิ่มขอบเขตนโยบายฟรีวีซ่า จีนได้อำนวยความสะดวกให้กับการเดินทางเข้าประเทศสำหรับชาวต่างชาติ รวมถึงปรับปรุงขั้นตอนการขอวีซ่าให้ง่ายขึ้น ลดเอกสารให้น้อยลง ดำเนินนโยบายยกเว้นการตรวจลงตราให้กับนักท่องเที่ยว และนโยบายการชำระเงินสำหรับชาวต่างชาติด้วย